สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน ในคลิปนี้นะคะ JK โน ก็จะมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่ หนึ่งไร่ สามงาน แปดสิบเจ็ด ตารางวาค่ะทุกท่าน ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ อยู่ในเขตอำเภอเมือง ตำบลอ่างทอง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะทุกท่าน ราคา สองล้านห้าแสนบาทค่ะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะเป็นถนนพหลโยธินนะคะ ด้านหลังบ้านเป็นทางสาธารณประโยชน์ค่ะ พื้นที่ตัวบ้านนะคะ เจ้าของถมดินแล้วเรียบร้อยนะคะทุกท่าน อยู่ใกล้อบต.คลองแม่ลาย สถานที่ขายของฝาก มอกล้วยไข่ด้านหน้าบ้านนะคะ เปิดร้านค้าได้ค่ะทุกท่าน เจ้าของขายเองนะคะ บ้านพร้อมที่ดินในคลิปนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจทำเลนี้นะคะ เพื่อจะประกอบกิจการหรือว่าทำเป็นที่พักอาศัยนะคะทุกท่าน สามารถติดต่อนัดชมและคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าของได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ เจ้าของขายเองนะคะทุกท่าน ที่ตรงนี้ก็เรียกกันได้ว่าทำเลดีนะคะทุกท่าน มีรถหลายสายวิ่งผ่านเส้นทางนี้นะคะ เนื้อที่ก็กว้างค่ะทุกท่าน หนึ่งไร่สามงาน แปดสิบเจ็ด ตารางวานะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อทักเข้าไปได้เลยนะคะทุกท่าน แอดมินใส่เบอร์โทรพร้อมกับรายละเอียดต่างๆนะคะ เพื่อให้ท่านที่สนใจที่ดินพร้อมบ้านในคลิปนี้นะคะ ได้โทรไปคุยกับเจ้าของบ้านโดยตรงนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ พร้อมกับรายละเอียดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ